Triple Double ใส่ใจทุกรายละเอียดที่เป็นคุณ เพราะสไตล์คือตัวตน นิวยอร์กนิกส์เอ๋ยทำไมพวกเจ้าถึงได้เป็นเช่นนี้ เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงตกต่ำในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาเลยนะครับสำหรับนิวยอร์กนิกส์ครับที่ตอนนี้พวกเขาเนี่ยอยู่ท้ายตารางของฝั่งตะวันออก ชนะ สิบเอ็ด เกมเนี่ยแพ้ถึง บี เอ็น เค เลยทีเดียว อะไรว่าแพ้ บี เอ็น เค ก็แพ้ถึง สี่สิบแปด เกมเลยไงเล่า ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจะไม่เล่นมุกแบบนี้อีกนะครับผม แต่ว่านั่นนะครับไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของทีมนิวยอร์กครับ เพราะว่าในปีนี้เนี่ยพวกเขาปล่อยทิ้งแล้วครับ ต้องการที่จะรื้อทีมนะฮะ แล้วก็ไปสร้างอนาคตใหม่นะครับกับปีหน้า แต่ถ้าว่าปัญหาจริงๆของโค้ชคนใหม่อย่างเดวิดฟินเดลเนี่ยนั่นก็คือนักกีฬาแม่งเสือกติดเกมนี่แหละ ตอนนี้ Fortnite เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับทีมผมเลยทีเดียว มันเป็นทีมที่น่ากลัวซะยิ่งกว่าบอสตันเซลติกหรือโกลเด้นสเตทวอริเออร์ซะอีก จะเรียกได้ว่า Fortnite นี่เป็นทีมไร้พ่ายเลยก็ว่าได้ นี่คือคำพูดของโค้ชเดวิดฟินเดลนะครับที่พูดไว้เมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งก็เป็นการให้สัมภาษณ์ที่แสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใยต่อลูกทีมของตัวเองนะครับ โดยเฉพาะเหล่า rookie ทั้งหลายที่เพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ย อย่างมิเชลโรบินสันแล้วก็เควินน็อกซ์ แล้วก็ผู้เล่นอีกคนนึงนะครับที่อยู่ในลีกมาแล้วสักพักอย่างมาริโอเฮซอนยาซึ่งถ้าหากว่าถามผมว่าไอตัว rookie ของทีมนิวยอร์กนิกส์เนี่ยมันบ้าเกม Fortnite มากขนาดไหน ก็ต้องดูนี่เลยครับเควินน็อกซ์ครับ วันที่เขาได้ draft เนี่ยเขาไปตัดสูทครับ ซึ่งไม่ใช่สูทธรรมดานะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าข้างในสูทเนี่ยมันเป็นลายเกม Fortnite เลยนะจ๊ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับมิเชลโรบินสันนะครับอีกหนึ่ง rookie ของทีมเนี่ยก็ออกมาบอกว่าพวกเขาเนี่ยรู้ดีครับว่าเวลาที่โค้ชพูดออกมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่เอ่ยชื่อนะ แต่ว่าเขาเนี่ยพอได้ยินสัมภาษณ์ปุ๊บเขารู้เลยครับว่าหมายถึงตัวเองแล้วก็เพื่อนอย่างเควินน็อกซ์นะครับแถมยังบอกว่าเข้าใจดีว่าที่โค้ชพูดออกไปนะเพราะว่าเป็นห่วง พวกเราเห็นแล้วแหละครับที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของเกม Fortnite ตอนนั้น แล้วเราก็พอเดาได้เลยว่าเขาหมายถึงใคร เอาจริง ๆ มันก็กินเวลาชีวิตของพวกเราไปเยอะเหมือนกันครับ ซึ่งผมก็รู้ตัวแหละว่านักกีฬาอาชีพอย่างพวกเราการพักผ่อนให้เต็มที่นั้นมันมีความหมายมากแค่ไหน ตรงนี้ผมเข้าใจโค้ชครับที่เขาพูดออกมาแบบนั้น ในขณะที่เควินน็อกซ์ rookie อีกหนึ่งคนก็ให้สัมภาษณ์ว่า
ก็มันเป็นเกมที่กำลังฮิตอยู่เลยครับณตอนนี้ทุกคนก็ชอบเล่นตัวผมเองก็เลยชอบเล่นครับ
พอเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ พอนักกีฬาเนี่ยมันเริ่มเล่นเกมเยอะมากๆเนี่ยเขาก็เลยเริ่มที่จะมีมาตรการในการควบคุมครับไม่ให้นักกีฬาเนี่ยมันเล่นเกมเยอะเกินไป ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าเวลาที่เรามองจอเยอะๆเนี่ยมันจะมีแสงอย่างหนึ่งที่เรียกว่าแสงสีฟ้านั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นแสงที่ถ้าหากว่าเรามองนานๆเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายนะครับแถมนะครับมันยังมีผลกระทบต่อการตอบสนองของการเล่นอีกด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยมองไปปุ๊บตามันมึนๆสายตามันไม่ดีเหมือนเดิมครับอาจจะทำให้รับบอลยิงบอลเนี่ยคลาดเคลื่อนกันไป แล้วเรื่องที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการพักผ่อนครับบางทีนักกีฬาเล่นแล้วก็แพ้เนี่ยโอ้โห หัวร้อนจ้า เฮ้ยห้าทุ่มครึ่งแล้วว่ะเกมสุดท้ายแล้วนะเกมสุดท้ายแล้วนะไปไปซ้ายสองห้าห้าสองห้าห้ายิงมันนั่นแหละนั่นแหละไปไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่ยิงมันวะโอ้โคตรมา โบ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 นี่จาก Roblox ละอันจริงปูตาปูตาแม่งเอ้ยโคตรสวยเจอทีมแบบนี้ใครจะไปชนะวะมาเกมสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ย
ไอ้สัส
แต่อย่างไรก็ตามนะครับผู้เล่นที่อยู่ในลีกมาได้ประมาณสัก สามสี่ ปีอย่างทางด้านมาริโอเฮอร์ซันยาเนี่ยก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยมีวินัยมากพอครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าในหนึ่งวันเนี่ยเขาจะต้องพักผ่อนให้ได้อย่างน้อยสิบชั่วโมงซึ่งเขาก็เชื่อมั่นนะครับว่าผู้เล่นคนอื่นๆในทีมเนี่ยก็มีวินัยในการพักผ่อนเหมือนกันครับเพราะว่านี่คืออาชีพเราเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วจะเล่นเกมยังไงเราก็ต้องดูแลร่างกายได้ผมเชื่อว่าผมเบิ่งเจ้าของได้ครับมันบ่มีปัญหาดอกครับคือจังว่าล่ะครับเพราะว่าเรื่องหยังนี่หากเจ้าของเฮ็ดไปโดยบ่ได้คุ้มเจ้าของนี่โอ้ยไปพุ่นละครับพี่น้องผมนี่ก็เข้าใจโค้ชฟินเด้อเพิ่นน่ะก็คักอยู่เพราะว่าเพิ่นน่ะเป็นห่วงแต่ผมนี่อยากสิบอกว่าบ่ต้องเป็นห่วงผมดอกผมนี่เล่นเกมขำๆซื่อๆเติมเงินนี่ก็พอเป็นกระใสมันบ่มีไผดอกสิไปเล่นจนตีสองตีสามมันนะเป็นบ้าบ่มีจ้ามีเว้ยเพื่อนร่วมทีมมึงนั่นแหละไอเฮซันยาเพราะคนที่บ้าคลั่งเล่นจนถึงตีสองตีสามเนี่ยมันก็คือไอ้มิเชลโรบินสันนั่นแหละโอ้ยผมขอโทษไอ้ผมโมโหอีหลีเดี๋ยวผมสิบอกมันให้เด้อแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแฟนนิวยอร์กนิกส์ครับเพราะมิเชลโรบินสันเนี่ยตั้งแต่มีข่าวที่โค้ชฟินเดลออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของนักกีฬาของตัวเองที่ติดเกมเนี่ยเขาครับก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับแล้วก็เล่นเกมให้ลดน้อยลงครับเพราะว่าเริ่มรู้แล้วนะครับว่าโค้ชเนี่ยจับตามองเขาอยู่และพอผ่านมาได้ประมาณสักเกือบเดือนครับหลังจากที่มิเชลโรบินสันเนี่ยเขาเล่นเกมให้ลดน้อยลงแล้วก็พักผ่อนให้มากขึ้นเนี่ยเจ้าตัวก็ออกมายอมรับเลยนะครับว่าเฮ้ยฟอร์มในการเล่นมันดีขึ้นจริงๆว่ะตั้งแต่เป็นสาวเป็นไก่ถุยตั้งแต่ได้ยินสิ่งที่โค้ชพูดผมก็พยายามจำกัดเวลาของตัวเองในการเล่นเกมให้มันลดน้อยลงแล้วมันก็เห็นผลเลยครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถเล่นได้นานขึ้นไม่ค่อยเหนื่อยง่ายเหมือนเมื่อก่อนแต่สำหรับโค้ชฟินเดลนะครับตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้บอกว่าไอ้เกม Fortnite เนี่ยมันเป็นเรื่องแย่ซะทีเดียวนะครับเขาเองก็เห็นประโยชน์ของมันเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือทำให้นักกีฬาเนี่ยอยู่กับบ้านครับไม่ออกไปเที่ยวเตร่ที่ไหนซึ่งส่วนหนึ่งนะครับมันก็อาจจะเป็นเพราะว่า rookie พวกนี้เนี่ยอายุมันยังไม่ถึงครับยังไม่สามารถเข้าผับเข้าบาร์ได้แต่ถ้าพูดถึงถ้าจะเอาจริงๆนะครับต่อให้อายุไม่ถึงเนี่ยนักกีฬาอาชีพพวกเนี้ยถ้าหากว่าจะไปจริงๆเนี่ยเขาก็ไปได้แหละแต่ว่าที่พวกเขาไม่ไปเนี่ยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยติดเกมครับก็เลยอยู่แต่บ้านนี่แหละเล่นเกมง่ายๆสบายๆดีกว่าพี่น้อย stupid พี่น้อย stupid ผมเข้าใจแหละว่ามันคือเรื่องของความแตกต่างของยุคสมัยเด็กสมัยนี้มันไม่ค่อยวางแผนออกไปเที่ยวไหนหรอกแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนละคุณเอ้ย พอไปแข่งนอกบ้านเมื่อไหร่เนี่ยคืนนี้เอาไว้ลุยไว้จัดหนักจัดเต็มแต่ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้แล้วแล้วก็เวลาพวกเขาแข่งเสร็จพวกเขาก็กลับบ้านนะครับแล้วก็ไปเล่น Fortnite กันซึ่งมันก็มีเรื่องดีตรงที่พวกเขาเนี่ยก็จะไม่โดนปาปารัสซี่แอบถ่ายเวลาที่ไปเที่ยวนะครับทำให้ไม่ต้องมามีปัญหาทีหลังสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องยากนะครับของโค้ชเดวิดฟินเดลนะครับที่จะห้ามไม่ให้นักกีฬาเนี่ยไม่ให้เล่นเลยเพราะว่าจริงๆแล้วของพวกนี้มันก็คือการพักผ่อนนั่นเองครับถ้าหากว่าเล่นอย่างเหมาะสมเนี่ยมันก็เป็นผลดีกับนักกีฬานะครับเราปฏิเสธสังคมของคนเล่นเกมปัจจุบันนี้ไม่ได้หรอกครับเหมือนที่มีคนเคยบอกว่า e-sport เนี่ยมันก็เหมือนกับสายน้ำเราไปห้ามสายน้ำไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นนะครับการแก้ปัญหาของโค้ชเดวิดฟินเดลวัย สี่สิบสี่ เนี่ยเขาก็เลยจะบอกว่าสงสัยผมต้องลองเล่นเกมสักหน่อยแล้วล่ะจะได้รู้ว่าพวกเขาน่ะคิดกันยังไง ภาพจำลอง เฮ้ย กูเป็นโค้ชพวกมึงนะเว้ย กูบอกให้ไปซ้ายก็ไปซ้ายดิทำไมไม่ยิงไอ้ตัวนั้นยิงสกัดไว้ก็บอกแล้วไง เดี๋ยวกูก็ตัดเวลาเล่นมึงหรอก เอ้าโค้ชทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ในที่สุดก็มีคน donate มาแล้วครับผม ต้องขอขอบคุณคุณดุจหาไทยมากนะครับในการสนับสนุนครั้งนี้ และสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือ ฝากโปรโมทร้านที่เขาใหญ่ ชื่อว่าร้านเรือนรัชนี เป็นอาหารไทยชาววัง มีทั้งข้าวแช่ชาววังส้มตำผิวมะนาวขนมจีนยักษ์สำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องเรานะครับ สามารถ donate ได้เลยตามเบอร์ที่บอกมานี้ แล้วแจ้งมาที่เพจ NBA Time อยากให้พูดอะไรหรืออยากให้ประกาศอะไร จัดไปเดี๋ยวพูดให้ในคลิปหน้าปอลอสำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปียังไม่มีงานทำเก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่าครับ ไม่ต้องโอนมา